สวัสดีพี่น้อง จะให้เพื่อนดูข้าว ระยะอายุหนึ่งเดือนครับ หนึ่งเดือนแล้วครับ ก็เมื่อวานหัวค่ำฝนกระหน่ำมา ปีนี้ไม่แล้งครับเขาว่าอีสานแล้งไม่แล้ง ดูน้ำมันไหลเป็นทะเลอยู่เลย ไหลครับ โน่ ไปทางไหนก็มีแต่น้ำครับ อ่ะข้าวหนึ่งเดือนครับข้าวหนึ่งเดือน น้ำเสมอริบเลย เราซื้อปุ๋ยมาแล้ว เดี๋ยวสายๆจะมาหว่านกินข้าวก่อน <coughs> จะได้มีแรงหว่าน ชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ยาวแล้ว ยาวแล้วเกิดเสมอดีครับเสมอดี ก็ ระหว่างต้นฤดูครับวันที่สี่ครับ พฤษภาคม ของชาวบ้านก็ยังหว่านไม่ได้ครับ น้ำเจิ่งนองไปหมด ข้าวรอ เขาทำนาหว่านแห้งครับ แต่น้ำไม่แห้งสักที ก็เลยหว่านไม่ได้ครับ ไม่ยอมทำนาดำ ถ้านาดำต้องหว่านกล้าไว้ แล้วก็ไปถอน แล้วก็ไปมัด แล้วขนไป ไปปั่น ไปดำ ถ้ามีน้ำ ยาก มันยากเขาก็เลยไม่ทำนาดำ เฮ้ยไหลเข้าหรือไหลออกวะ เฮ้ยน้ำไหลเข้าอ่ะ น้ำไหลเข้านี่ดี น้ำ ทางเกวียนไหลเข้า